ชอบผู้ชายแบบไหนครับ ระหว่างผู้ชายแขนเล็กกับผู้ชายแขนใหญ่
ชอบคุยกับคนใหม่ๆอะ
ผู้ชายอย่างเงี้ยเหรอ
เออก็ <laughs> specific ก็ดี
รู้สึกไงผู้ชายแต่งหน้าครับ
เป็นคนชอบกินค่ะ อ้วนค่ะ แต่ว่า
ไม่อ้วนไม่อ้วน
ไม่อ้วนหรอคะ
กินหนักแล้วก็ออกกำลังกายหนัก
ใช่ค่ะ ฝากกดติดตาม ไลค์แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ
แก้ววอลเกอร์
แก้ววอลเกอร์ ไปดูกันครับผมว่าวันนี้สาวๆกินอะไรกันโบ๊ท บี อี ปีสองครับผม B O A T T K T A N U T ครับ
แนท บี อี ปีหนึ่งครับ N A T N G K จุด underscore ครับ
ชื่อมิวนิกอยู่ บี บี เอ ค่ะ M U N I C H N C H P ค่ะ
ชื่อพลอยอยู่ บี บี เอ ปีหนึ่งค่ะ P L O Y Y N C H R ค่ะ
ปีหนึ่งทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เวลาไปกินข้าวที่โรงอาหารชอบกินอะไรครับ
ของหนูเป็นเส้นเล็กน้ำตกหมูค่ะ อร่อยมากร้านนี้อร่อยมาก แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวให้พลังงานเยอะ ก็ที่แบบเวลาต้องไปซ้อมต้องไปออกกำลังกายก็เพียงพอต่อการใช้งาน ซุปนัวดีค่ะ เส้นเหนียวหนึบเป็นเส้นเล็กที่ดีอะค่ะ ให้หมูเยอะดีค่ะ
เวลาไปกินข้าวในโรงอาหารชอบกินอะไรกัน
อ่า
ของหนูก็ปกติเวลาไปกินโรงอาหารก็ชอบสั่งคิมบับอะค่ะ คิมบับเป็น
แบบ อาหารคลีนอะ
อาหารคลีน คือตรง บี อี จะมีร้านอาหารคลีนนะคะ ก็จะมีหลายเมนูให้เลือกแต่ว่าหนูรู้สึกว่าคิมบับแบบว่าเป็นเมนูที่ดีที่สุดเพราะว่าคือมันอร่อยแล้วก็กินอิ่มท้องอะค่ะ เป็นเหมือนโรลสาหร่ายอะค่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆกับซูชิอะค่ะแต่เป็นของเกาหลีอะค่ะ อยู่ตรงริมแม่น้ำอะค่ะ จะเป็นเหมือนเหมือนซุ้มแล้วเขาจะมีพวกผลไม้ปั่นขายด้วยอะค่ะ
ชอบอะไรในร่างกายตัวเองมากที่สุด
เออชอบขาละกันค่ะ เพราะว่าก็เป็นส่วนที่มั่นใจสุดค่ะ เป็นคนชอบพูดคุยกับเพื่อนนะคะชอบคุยกับคนใหม่ๆอะ
ผู้ชายอย่างเงี้ยเหรอ
เออก็ <laughs> specific ก็ดี
มีแฟนยัง
เออยังไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม
ชอบตาค่ะ รู้สึกว่าเป็นคนตาสวย <laughs> ชมตัวเองค่ะ เป็นคนชอบกินค่ะ
ไม่อ้วน
อ้วนค่ะ ไม่อ้วนหรอกค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่
พอดีแบบเป็นลีดก็เลยออกกำลังกายเยอะ
กินหนักแล้วก็ออกกำลังกายหนัก
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดชอบผู้ชายคนหนึ่งจะเป็นฝ่ายรอให้เขาเข้ามาจีบก่อนหรือจะเข้าไปจีบเขาก่อนครับ
น่าจะรอให้เขามามั้งคะ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่เข้ามาสักทีล่ะ
เอออาจจะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้ชอบใครอะค่ะ
รู้สึกยังไงกับผู้ชายที่เข้าไปจีบแล้ว คนนั้น ตัวเตี้ยกว่าคุณครับ
จริงๆก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเวลาคุยกันมันไม่ได้อยู่ที่ส่วนสูง มันอยู่ที่แบบนิสัยเข้ากันได้ไหม อยู่ที่ personality มากกว่าค่ะ
เท่าเอวอ่ะ
อ๋อ อันนั้นก็น่าจะเตี้ยไปหน่อย ค่ะ
รู้สึกยังไงกับผู้ชายแต่งหน้าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ หมายถึงแบบการดูแลตัวเองมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะ ก็ถ้าแบบเป็นความชอบส่วนตัวก็แต่งไปได้ เป็นความชอบส่วนบุคคลแบบรู้สึกว่ามันโอเคที่เขาจะแต่งหน้าค่ะ
ถ้าเขาแต่งแล้วมาแล้วสวยกว่าพลอยอีกอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ชอบผู้ชายแบบไหนครับ ระหว่างผู้ชายแขนเล็กกับผู้ชายแขนใหญ่
แขนนี่คือแขน อ๋อก็ เออเอาแขนใหญ่ละกันค่ะเพราะว่าเพราะว่าเป็นคนตัวใหญ่อะตัวกว้างอะค่ะ เพราะว่าหนูตัวใหญ่ก็เลยผู้ชายแขนใหญ่ก็ดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม ไลค์แชร์ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย